เออเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ รองเท้าพี่ไปไหนคะ
อ๋อ มันขาดนะคะ
เราไม่เจ็บเท้าแย่หรอ
ไม่หรอกค่ะ
ฉันให้
อ้าว แล้วแม่หนูล่ะ
ไม่เป็นไร ฉันขับรถมา
เออ ขอบใจนะแม่หนู ขอให้เจริญเจริญนะ
อืม
อยู่ไหนแล้วเนี่ย นัดไม่เป็นนัดเลย
เออ ขอโทษนะคะ ใช่ตัวแทนจากบริษัทที่ขายที่ดินหรือเปล่าคะ
ใช่ ทำไม
ฉันเนี่ยแหละที่โทรนัดให้มาดูที่ดินนะคะ
เธอแน่ใจนะ
อืม แน่ใจสิคะ ทำไมเหรอ
ก็สภาพเธอ มันไม่ได้ต่างจากคนเก็บขยะเท่าไหร่เลยอะ แล้วยังเดินเท้าเปล่าอีก จะมาซื้อที่ดินที่เป็นล้านเนี่ยนะ นี่เธอคิดว่าเธอมาเล่นขายของกับฉันเหรอ มันเสียเวลาทำมาหากินฉันนะ
ทำไมอ่ะ แล้วฉันต้องแต่งตัวแบบไหนเหรอ ถึงจะซื้อที่ของคุณได้
ก็ แค่มีปัญญาซื้อรองเท้าก็พอ
อ๋อ ฉันให้คนเก็บขยะไปน่ะ ฉันสงสารเขา
อือหือสตอมาก ไปไปไปจะไปที่ไหนก็ไปไป ว้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย ทำไมไม่รับสายเนี่ย
โทรไม่ติดเหรอ
ยุ่ง ติดอย่าแต่ไม่มีคนรับ
ก็ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ อืม เอางี้ ฉันขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อย เดี๋ยวฉันโทรหาคนขับรถ ให้เอาโทรศัพท์มาให้ เธอจะได้รู้ว่าฉันน่ะมาซื้อที่ตรงนี้จริงๆ
โอ๊ยไม่ให้หรอกสภาพโจรแบบแกเนี่ยเอาโทรศัพท์ฉันไปจะวิ่งหนีหรือเปล่าก็ไม่รู้ คงเอาโทรศัพท์ฉันไปขายตามตู้เลยสิฉันไม่โง่หรอกนะ ฉันไม่ให้หรอก
มา ฉันขอยืมโทรศัพท์หน่อย มา
เฮ้ยไม่ให้
เฮ้ย เอามายืมหน่อย
ออกไป
หืมต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วไง ปากแตกนิดหน่อยไม่ถึงกับตายหรอกมั้งจะได้มีสติขึ้นมาบ้าง
นี่มันจะมากไปแล้วนะ
เออ คุณหญิงครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
พี่เอาโทรศัพท์มาให้ฉันหน่อย
อ๋อนี่ครับ ผมกำลังจะให้คุณหญิงเหมือนกันเลย พอดีโทรศัพท์มันดังนะครับผมเลยคิดว่าคุณหญิงต้องลืมแน่เลย เชิญครับ
อืมเออพี่ เดี๋ยวอีกประมาณสามสิบนาทีพี่ค่อยกลับมารับฉันตรงนี้นะ
อ๋อได้ครับ
ขอบใจ
ครับ
ฉันไม่ได้โกหกใช่ไหม
เออ เออเออฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะขอโทษค่ะ
พี่กลับเถอะฉันไม่ซื้อละที่เนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อพี่ ก่อนกลับ แวะบริษัทขายที่ดินให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับ
ฉันจะเข้าไปแจ้งเรื่องด้วยตัวเอง ว่าพนักงานของเขามีสันดานแบบไหนกัน
เออคุณหญิงคะฉันขอโทษจริงๆนะคะขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ
ไป
ครับแล้วรองเท้าคุณไปไหนครับ
ไม่เป็นไรฉันเดินได้ เดี๋ยวเจอกันที่โรงพักนะ
เออ
ฉันจะทำให้เธอไม่มีที่ยืนในงานขายที่ดินเลย
ครับครับ
คุณหญิงคะ
เอารองเท้าผมส่ง
คุณหญิง
ไม่ต้อง
คุณหญิง คุณหญิงฉันขอโทษค่ะคุณหญิง คุณหญิงคะคุณหญิงคุณหญิงคะคุณหญิง โอ๊ย โถ่ย ฮัลโหลป้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ทันรอบหนังหรอกอืมอืมโอเคโอเค เร็วๆนะ
โม
หู รถใครอะยายปาดอย่างเท่อะ
รถฉันเอง พ่อฉันน่ะซื้อมือสองให้ ฉันเอาไว้ขับไปมหาลัยอะ
โห เจ๋งอะ
เออ โม เฝ้ารถให้ฉันหน่อยสิ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ตอนออกจากบ้านก็ไม่ปวดมาปวดเลยตอนนี้เนี่ย ฝากด้วยนะ
เออเร็วๆนะ เฮ้ยเฮ้ยปาดปาด ฉันขอยืมไปขับเล่นสักรอบดิ
จะดีเหรอโม
เออนะฉันก็ขับวนแถวๆนี้อ่ะแกก็ออกจากห้องน้ำพอดีแหละ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันมีใบขับขี่
เออ
ขับดีๆแล้วกันนะ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว นี่ช่าง
ครับ
ช่วยเอากรวยไปทาสีใหม่หน่อย ทำไมมันสกปรกแบบเนี้ย
อ๋อ ได้ครับผู้จัดการ
ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ ประหยัดงบบริษัทด้วย
อ๋อ ครับครับครับ
ยังไงฝากจัดการด้วยนะ
ได้ครับ
พี่พึ่ง
อ้าวโม
จะไปไหนเนี่ยพี่พึ่ง
ก็ว่าจะไปตลาดซะหน่อย โอ้โห รถใครเนี่ย
รถใหม่ฉันเองสวยไหมเจ๊พึ่งเป็นไงฉันดูดีไหมล่ะไม่ต้องตากแดดตากฝนให้ตัวดำแล้วนะพี่
อืม จ้า ขับรถดีๆแล้วกัน พี่ไปตลาดก่อนนะ
จ้า ปัดรถเธอเนี่ยขับดีมากเลยนะฉันว่าฉันคงต้องให้พ่อซื้อให้สักคันแล้วแหละ
แน่นอน ไปเหอะ รีบไปดูหนังเดี๋ยวไม่ทัน โม นี่สีอะไรอ่ะ นี่สีอะไรอ่ะ
อะไรหรอ ฉันไม่รู้สิสีอะไรอ่ะ
แต่ตอนที่ฉันขับมา มันไม่มีสีพวกนี้นะ นี่เธอเอารถฉันไปทำอะไรอ่ะ
ฉันเปล่านะ รถเธอเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรือเปล่าแล้วก็มาโทษฉันน่ะ เธอทำไม่ถูกนะแบบเนี้ย
ไม่จริงอ่ะ ถ้าเธอไม่ทำแล้วใครจะทำ
เฮ้ย นี่เธอขับไปชนอะไรมาหรือเปล่าอ่ะแล้วให้ฉันรับผิดชอบค่าซ่อมเหรอ ไม่เอานะปัดเพื่อนกันอ่ะเขาไม่หากินกันแบบนี้นะเว้ย
โม ก่อนฉันออกจากบ้านอ่ะ ฉันเช็ครถแล้ว มันไม่มีรอยอะไร เธอขับไปไม่กี่นาทีอ่ะ แล้วมีรอยกลับมา ใจฉันคิดยังไง
เธอก็ไม่ต้องคิดอะไรก็แค่ไปทำสีใหม่ก็แค่นั้นเอง
พูดง่ายนะโม ฉันบอกว่าไม่ให้ยืม เธอก็ยังจะเอาไปอีกอ่ะ
นี่ถ้าฉันทำอ่ะฉันก็รับผิดชอบแต่นี่ฉันไม่ได้ทำไงจะให้ฉันรับผิดชอบอะไร เธออย่ามาโยนความผิดฉันเลยปัด
เออขอโทษนะคะ น้องเป็นเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ คนนี้เจ้าของ
น้องคะ น้องรู้ไหมคะว่าน้องอ่ะขับรถชนทรัพย์สินของบริษัท
รถใหม่ฉันเองสวยไหมเจ๊พึ่งไม่ต้องตากแดดตากฝนให้ตัวดำแล้วนะพี่
อืม จ้า ขับรถดีๆแล้วกัน พี่ไปตลาดก่อนนะ
จ้า ข้างหน้าไม่น่าพ้นเดี๋ยวถอยหลังหน่อยดีกว่า เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตายแล้ว สวยแน่เลย ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นดีกว่า
ทำไมทำนิสัยแบบนี้เนี่ย อืม ควรเจ้าของรถไปตกลงค่าเสียหายที่ส่วนกลางด้วยนะคะ โม ไหนเธอบอกไม่ทำอะไรไง
เออคือคือฉันขอโทษนะปัดฉันไม่ได้ตั้งใจ
เออเดี๋ยวฉันไปรอที่ส่วนกลางนะคะ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆนะฉันขอโทษ
เธอไปเคลียร์ค่าเสียหายกับฉันเลยนะ แล้วจบเรื่องเนี้ย เธอกับฉันอะไม่ต้องคุยกันอีก
เออปัดปัด ปัดเดี๋ยวก่อนสิ